สมยสูตร ว่าด้วยพวกเทวดาประชุมกัน 37 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป ล้วนเป็นพระอรหันต์ อนึ่ง พวกเทวดา จากโลกธาตุทั้งสิบประชุมกันเป็นอันมาก เพื่อจะเฝ้าพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ ครั้งนั้น เทวดาอีกสี่องค์ที่เกิดในหมู่พรหมชั้นสุทธาวาส ได้มีความดำริอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ ประทับอยู่ณป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป ล้วนเป็นพระอรหันต์ อนึ่งพวกเทวดาจากโลกธาตุทั้งสิบประชุมกันเป็นอันมาก เพื่อจะเฝ้าพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ ทางที่ดีแม้เราทั้งหลายควรเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ แล้วกล่าวคาถาเฉพาะตนในสำนักของพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้น เทวดาเหล่านั้นหายตัวไปจากหมู่พรหมชั้นสุทาวาสมาปรากฏอยู่เฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาค เหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ครั้งนั้น เทวดาเหล่านั้นถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่สมควร เทวดาองค์หนึ่ง ยืนอยู่ณที่สมควรแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า การประชุมใหญ่ได้มีแล้วในป่าใหญ่ พวกเทวดามาประชุมพร้อมกันแล้ว พวกข้าพระองค์พากันมาสู่ที่ประชุมอันเป็นธรรมนี้ เพื่อจะเยี่ยมเยียนหมู่ภิกษุผู้ที่ใครๆให้พ่ายแพ้ไม่ได้ ลำดับนั้น เทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า ในที่ประชุมนั้น ภิกษุทั้งหลายตั้งจิตไว้มั่น ทำจิตตนเองให้ตรง ภิกษุเหล่านั้นเป็นบัณฑิต ย่อมรักษาอินทรีย์ทั้งหลาย เหมือนนายสารถีถือบังเหียนม้า บังคับให้วิ่งไปตามทางฉะนั้น ลำดับนั้นเทวดาอีกองค์หนึ่ง ได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลส ดุจตะปูตรึงจิตได้แล้ว ตัดกิเลสดุจเล่มสลักได้แล้ว และถอนกิเลสดุจเสาเขื่อนได้แล้วจึงไม่หวั่นไหวเป็นผู้หมดจดปราศจากมลทิน มีจักษุ ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐ ประพฤติธรรมอยู่ ลำดับนั้น เทวดาอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า บุคคลทั้งหลายพูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จักไม่ไปสู่อบาย ละร่างกายอันเป็นของมนุษย์แล้ว จักบังเกิดเป็นเทวดาโดยสมบูรณ์ สมยสูตรที่7จบ